พาไปตะลุยกินงานองค์พระปฐมเจดีย์ปี หกแปด สี่สิบ ร้านใน หนึ่ง วัน รอบนี้จะมีอะไรน่ากินบ้าง ต้องตามมาดูรีวิวนี้กันเลยค่ะ โดยงานจริงนะคะ มีตั้งแต่วันที่ สอง จนถึง สิบ พฤศจิกายนค่ะ แต่ว่าพวกร้านของกินร้านค้านะคะ จะเริ่มตั้งกันแล้ว เริ่มตั้งแต่ สิบเจ็ด ตุลาคมจนถึง สิบสอง พฤศจิกายน รวมเป็นทั้งสิ้น ยี่สิบเจ็ด วันนะคะ ซึ่งร้านในคลิปนะคะ จะเป็นร้านค้าที่ตั้งอยู่ภายในงานรอบองค์พระทั้งหมดค่ะ ตั้งแต่ฝั่งพระร่วงนะคะ ไปจนถึงพระศิลาขาว ซึ่งถ้าใครมาเดินนะคะ แนะนำให้ลองเดินวนให้ทั่วรอบๆองค์พระก็จะเจอทุกร้านที่แพรรีวิวไว้แน่นอนค่ะ โดยร้านค้าส่วนใหญ่นะคะ ก็จะเริ่มขายตั้งแต่ช่วงเวลาบ่ายโมงเป็นต้นไปค่ะ จนถึงสี่ทุ่มห้าทุ่มนะคะ แต่ถ้าบางร้านหมดก่อนก็อาจจะปิดก่อน แนะนำว่าถ้าใครไม่อยากเจอคนเยอะๆนะคะ มาเดินช่วงกลางวันจะเดินง่ายกว่าช่วงกลางคืนค่ะ อันนี้จะเรียกว่าฝั่งพระศิลาขาว ส่วนอันนี้จะเป็นฝั่งพระร่วงนะคะ ร้านแรกนะคะ มาจัดโกโก้ในตำนานค่ะ ของร้านนี้จะเป็นโกโก้ชงเข้มข้นเลือกความหวานได้สามระดับนะคะ ราคาอยู่ที่แก้วละหกสิบเก้าบาท ซึ่งถ้าใครจะเพิ่มช็อกโกแลตขูดนะคะ จะบวกเพิ่มอีกสิบบาทค่ะ พี่เขาก็จะขูดช็อกโกแลตให้แบบฟูๆล้นแก้วแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งวันนี้แพรเลือกเป็นหวานน้อย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พอมากินคู่กับช็อกโกแลตขูดนะคะ มันจะกำลังพอดีเลยค่ะทุกคน ตัวช็อกโกแลตขูดนะคะ จะมีความนุ่มๆหวานๆตัดกับรสชาติของโกโก้เข้มๆ ร้านต่อมานะคะ แพรมาจัดลูกชิ้นปั้นสดในหนวดค่ะ ของร้านนี้นะคะ เขาจะมีทั้งลูกชิ้นหมูปั้นสดนะคะ เป็นหมูล้วนแป้งน้อยค่ะ แล้วก็จะมีลูกชิ้นเนื้อแบบปั้นสดนะคะ มีทั้งแบบเนื้อล้วนแล้วก็เอ็นเนื้อ ราคานะคะอยู่ที่ไม้ละสิบบาทเท่ากันค่ะ ลูกชิ้นหมูจะเป็นน้ำจิ้มพริกเผานะคะ ส่วนลูกชิ้นเนื้อจะเป็นน้ำจิ้มมะขาม แต่ถ้าเป็นแบบต้มนะคะ จะเริ่มต้นถ้วยละห้าสิบบาทค่ะ ถ้าใส่ถ้วยได้ทั้งหมด สิบเก้า ลูกนะคะ สามารถผสมน้ำจิ้มกันได้ แพรเอาเป็นน้ำจิ้มพริกเผาผสมกับซีฟู้ด แล้วเขาก็จะมีผักสดให้คีบตักไม่อั้นด้วยค่ะ ลูกชิ้นหมูนะคะ นุ่มเด้งกำลังดีเลยค่ะ ส่วนลูกชิ้นเนื้อนะคะ แบบผสมเอ็นหอมเนื้อมากๆ จากนั้นนะคะ แพรมาจัดขนมปังแลบลิ้นของร้านครูต้อยเบเกอรี่ค่ะ กล่องเล็กห้าสิบ กล่องใหญ่หนึ่งร้อย วันนี้แพรจัดกล่องละหนึ่งร้อยมานะคะ ข้างในน้ำสลัดแบบเยอะมาก ขนมปังนุ่ม ตัวนี้เป็นแบบฮาลาลนะคะ ร้านต่อมานะคะ เป็นร้านห่อหมกแม่ยายลูกเขยสังขยาค่ะ ซึ่งของร้านนี้นะคะ ทุกเมนูเขาจะใส่มาในลูกมะพร้าว แล้วก็จะขูดเนื้อมะพร้าวอ่อนใส่เข้าไปด้วยค่ะ เมนูแรกนะคะ แพรจัดเป็นสังขยามะพร้าวอ่อนค่ะ ลูกละแปดสิบ ถ้าสองลูกหนึ่งร้อยห้าสิบ ข้างในนะคะ เขาจะใส่เป็นข้าวเหนียวมูน เนื้อมะพร้าว แล้วก็เนื้อสังขยานะคะ เสร็จแล้วก็จะนำมานึ่งร้อนๆแบบนี้เลยค่ะ และข้างบนเขาจะใส่เป็นฝอยทองมาให้ด้วยนะคะ ซึ่งตัวเนี้ยเนื้อข้างในนะคะ เขาจะผสมกับน้ำตาลโตนด ตัวสังขยานะคะ จะมีความนุ่มเด้ง เข้ากันดีกับเนื้อมะพร้าวนิ่มๆ แล้วก็ฝอยทองรสชาติอมหวานเลยค่ะ ส่วนห่อหมกนะคะ เขาจะมีสองแบบค่ะ ถ้าเป็นห่อหมกทะเลนะคะ เขาจะใส่เป็นกะหล่ำกับมะพร้าวอ่อน แต่ถ้าเป็นห่อหมกปลาช่อนนะคะ เขาจะใส่ใบยอ ราคาอยู่ที่ลูกละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ตัวห่อหมกเขาจะเป็นเนื้อออกครีมครีมหอมเครื่องแกง ถัดมานะคะ เป็นร้านหมี่กรอบชาวกรุงค่ะ ของร้านนี้นะคะ จะเป็นหมี่กรอบสามรสคลุกกับซอสมะขามเปียกนะคะ ของเจ้าเนี้ยอยู่ที่กล่องละ สี่สิบ บาท สาม กล่อง หนึ่งร้อย บาทนะคะ ซึ่งหน้าร้านนะคะเขาก็จะทำหมี่กรอบใหม่ๆเติมของตลอดค่ะทุกคน เขาก็จะเอาเส้นหมี่กรอบนะคะ ที่ทอดแล้วอ่ะเอาไปคลุกกับน้ำซอสมะขามที่เขาเคี่ยวเอาไว้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะเขาก็จะตักใส่กล่องนะคะ ถ้าใครเอาเป็นแบบท็อปปิ้งเขาก็จะโรยท็อปปิ้งให้ข้างบน ก็จะมีอัลมอนด์สไลด์นะคะ ลูกเกดแล้วก็หมูหยองสาหร่ายค่ะ โดยวันนี้นะคะแพรจัดมารสชาติละหนึ่งกล่องนะคะ ซึ่งเขาก็จะโรยท็อปปิ้งไว้ข้างบนหมี่กรอบแบบนี้เลยค่ะทุกคน สีสันเขาดูเข้มข้นดีนะคะแล้วรสชาติก็คือไม่หวานเกินไปค่ะ จะมีความอมเปรี้ยวหอมน้ำมะขามเปียกนะคะ ร้านต่อมานะคะ ชื่อว่าร้านกะหรี่ชาวกรุงค่ะ ของร้านนี้มีทั้งหมด สอง เมนูนะคะ เป็นข้าวหน้ากะหรี่ไข่ข้นทะเลกล่องละ เจ็ดสิบ บาท ซึ่งตัวทะเลนะคะเขาก็จะมีกุ้งหมึกแล้วก็หอยผสมกันนะคะ และข้างในเขาก็จะใส่เป็นไข่ข้นที่ผสมกับพวกผงกะหรี่แล้วก็เครื่องปรุงต่างๆ แล้วก็จะราดมาในกระทะแบบนี้เลยค่ะทุกคน ซึ่งตัวนี้นะคะมันจะมีกลิ่นหอมผงกะหรี่นะคะ และเขาก็จะโปะมาบนข้าวสวยนุ่มๆ ถ้าใครชอบรสจัดนะคะ ที่ร้านเขาจะมีพริกน้ำปลาให้ปรุงเพิ่มด้วยนะคะทุกคน ซึ่งตัวข้าวหน้าไข่ข้นกะหรี่นะคะ มันจะมีกลิ่นหอมผงกะหรี่ค่ะ รสชาติกลมกล่อม ร้านต่อมานะคะ เป็นร้านพระนครเบเกอรี่ค่ะ ตอนที่แพรไปเจอชิฟฟ่อนโรลข้าวโพดเป็นเมนูใหม่นะคะ ชิ้นละหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทได้ยกโลเลยค่ะ ข้างในนะคะเขาจะใส่เป็นครีมข้าวโพดนะคะ แล้วก็จะเอาข้าวโพดหวานนะมาคลุกกับน้ำตาล แล้วก็ใส่มะพร้าวขูด เอามาใส่เป็นไส้ตรงกลางค่ะ และข้างบนนะคะ เขาก็จะโปะเป็นครีมข้าวโพดอีกชั้นหนึ่งนะคะ ทุกคน ไส้ก็คือแบบแน่นมาก และจากนั้นอ่ะเขาก็จะม้วนโลกันสดๆหน้าร้านเลยค่ะ หลังจากสั่งนะคะ พี่เขาก็จะทำให้ใหม่แบบนี้เลยนะคะ ใครเป็นสาวกข้าวโพดบอกเลยว่าต้องลองค่ะ อันนี้แพรฉีกข้างในให้ดูนะคะ ไส้น่ากินมากทุกคน แล้วก็จะมีกลิ่นหอมข้าวโพดตัดกับความกรุบกรอบของข้าวโพดหวานนะคะ แล้วตัวแป้งชิฟฟ่อนเขานะคะ นุ่มไม่ฝืดคอนะคะ ส่วนอีกหนึ่งเมนูแพรจัดเป็นพายลูกตาลค่ะ อันนี้เพิ่งลองครั้งแรกเหมือนกัน อยู่ที่ถาดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ตัดแบ่งได้หกชิ้น ข้างในจะใส่เป็นลูกตาลนุ่มๆนะคะ แล้วแป้งพายก็คือนิ่มมากทุกคน ไส้เยิ้ม ร้านต่อมานะคะ เป็นร้านทรงเครื่องบ้านแม่แต๋วนะคะ ของร้านเนี่ยเขาจะราคาเริ่มต้นชุดละหนึ่งร้อย ผลไม้หนึ่งชนิด แต่วันนี้แพรสั่งแบบผลไม้สามอย่างนะคะ สองร้อยห้าสิบ บาท เลือกเป็นสละส้มโอ แล้วก็สตรอเบอรี่ ของร้านนี้นะคะ ที่โดดเด่นก็คือใส่เป็นกุ้งแห้งกับพวกเครื่องต่างๆ ให้มาแบบเยอะมากค่ะ แล้วเขาก็จะทำเป็นน้ำทรงเครื่องแยกใส่ขวดไว้ให้นะคะ โดยกล่องละสองร้อยห้าสิบนะคะ จะได้น้ำทรงเครื่องมาสองขวดค่ะ แล้วก็ราดลงไปฉ่ำๆ ซึ่งสตรอเบอรี่นะคะ รสชาติเปรี้ยวอมหวานกำลังดีเลยค่ะ ส่วนอีกกล่องนึงนะคะ แพรจัดเป็นมังคุดคัดผสมกับสตรอเบอรี่กล่องละสามร้อยบาท ได้มังคุดคัดหนึ่งร้อยห้าสิบกรัม สตรอเบอรี่หนึ่งร้อยห้าสิบกรัม ต่อมานะคะ เป็นร้านเปียกปูนโดนัทญี่ปุ่นค่ะ ซึ่งของที่ร้านนะคะ มีทั้งโดนัทแก้มป่องชิ้นละห้าสิบเก้าบาท โดนัทญี่ปุ่นกับ dip ซอสนะคะ ชุดละแปดสิบ ได้โดนัทห้าชิ้น dip ซอสฟรีหนึ่งรสชาติ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะคะ เป็น Slurpee นมฮอกไกโด แพรจัดแบบขวดห่วงยางนะคะ ขวดละเก้าสิบเก้า บาท อันนี้นมนัวมาก ตัวโดนัทแก้มป่องนะคะ ที่บอกว่าชิ้นละ ห้าสิบเก้า บาท ข้างบนจะเป็นคาราเมลกรอบๆข้างในจะเป็นไส้ครีมนมฟูๆครีมเยอะดีค่ะ ส่วนโดนัทญี่ปุ่นนะแพรจัดเป็น dip นมชมพูนะคะ ตัวนี้คือหวานหอมเข้ากับแป้งนุ่มๆ ต่อมานะคะ เป็นร้านเชฟเบิร์ดหมูกรอบค่ะ ของที่ร้านก็จะมีพวกเมนูหมูกรอบกับพวกยำเส้นเล็กหมูกรอบนะคะ ซึ่งวันนี้แพรจัดเป็นยำเส้นเล็กหมูกรอบกล่องละ สามร้อย บาททุกคน แต่ถ้าเป็นแบบไซส์ปกติอยู่ที่ถ้วยละหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ซึ่งในกล่องนะคะก็จะได้หมูกรอบ สามขีดเลยค่ะ ปริมาณเส้นเท่ากับ สอง ถ้วยนะคะ แต่มาแบบกล่องใหญ่สะใจมากขึ้นค่ะทุกคน ตัวเส้นคือเหนียวนุ่มนะคะ รสชาติแบบเปรี้ยวหวานเค็มเผ็ด ต่อมานะคะ เป็นร้านลีลาดาขนมเปี๊ยะนะคะ ของร้านเนี่ยทุกไส้ราคาเท่ากัน หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทนะคะ ของเจ้าเนี่ยเขาจะเป็นแบบแป้งบางนุ่ม ข้างในใส่ไส้โมจิกับพวกช็อกโกแลตมาแบบโบมๆเลยทุกคน ร้านต่อมานะคะ เป็นร้านน้ำทิพย์ลอดช่องไทยค่ะ เป็นลอดช่องไทยใบเตยนะคะ ร้านโปรดของแพรเลย เขามาขายที่งานองค์พระค่ะทุกคน ของเจ้าเนี่ยเขาจะกดเส้นกันสดๆหน้าร้านนะคะ ตัวลอดช่องของร้านเนี่ยเขาจะเป็นแบบตัวอวบๆอ้วนๆสั้นๆนะคะ ตัวไม่ยาวมาก ถ้าเป็นแบบไม่ปั่นนะคะ แก้วละ สี่สิบห้า ถ้าเป็นแบบลอดช่องปั่นแบบนี้นะคะ แก้วละ ห้าสิบเก้า บาท ข้างบนเขาจะราดเป็นน้ำตาลเคี่ยวค่ะ ซึ่งแพรจะชอบเป็นแบบปั่นนะคะ ทุกคน ตัวลอดช่องมันจะมีความนุ่มความเด้งค่ะ ต่อมานะคะ เป็นร้านน้ำส้มแรปเปอร์ค่ะ ของร้านนี้น้ำส้มปั่นธรรมดาแก้วเล็กเริ่มต้น ยี่สิบ บาทนะคะ แต่วันนี้แพรจัดเป็นน้ำส้มปั่นใส่เนื้อเกล็ดส้มค่ะทุกคน ถ้าเป็นแก้วจัมโบ้แบบในคลิปนะคะ สี่สิบเก้า บาท ใส่ส้มมาประมาณ สี่ ช้อนตักค่ะ เขามีแบบถังใหญ่ด้วยนะคะ ตัวเกล็ดส้มนะคะจะออกเปรี้ยวหวานนะคะ เป็นเกล็ดแตกในปากกินแล้วสดชื่นดีค่ะ และในงานนะคะ ร้านชิฟฟ่อนไส้แตกบ้านคุณแม่เบเกอรี่ก็มาออกเช่นกันนะคะ ชิ้นละ สามสิบห้า บาท สี่ ชิ้นร้อย ซึ่งร้านเนี้ยก็จะเป็นชิฟฟ่อนแป้งนิ่มไส้ลาวาค่ะทุกคน อันนี้เป็นแป้งใบเตยนะคะ ข้างในเป็นไส้มะพร้าวลาวา มาแบบร้อนๆเลยค่ะ แป้งนุ่มมาก ตัวไส้ครีมข้าวโพดก็มาออกเช่นกันนะคะ ใครที่ชอบกินชิฟฟ่อนเจ้านี้นะคะ ลองไปจัดกันดู ไส้เยิ้มเสมอต้นเสมอปลายมากๆค่ะ ถัดมานะคะเป็นร้านไก่ย่างสำริดของร้านนี้นะคะ จะเป็นไก่ย่างที่ราดน้ำราดแบบสามรสค่ะทุกคน น้ำราดแบบฉ่ำๆมีความหวานๆหอมๆนะคะ แพรจัดเป็นเนื้อน่องไม้ละหกสิบไม่มีกระดูกต่อมานะคะ เป็นร้านลอดช่องสิงคโปร์เส้นสดพอพิสมัยค่ะ ของร้านนี้นะคะ จะเป็นเส้นลอดช่องสิงคโปร์ทำเองนะคะ ซึ่งเขาก็จะเอามาต้มเส้นกันร้อนๆหน้าร้านเลยค่ะทุกคน เส้นเหนียวนุ่มใสใส่น้ำเชื่อมขนุนแล้วก็กะทินะคะ ข้างบนเขาจะใส่เป็นน้ำแข็งบด แล้วก็จะ top ด้วยทับทิมกรอบมาให้ค่ะ ราคาแก้วละ ห้าสิบเก้า บาทนะคะ เส้นลอดช่องเหนียวนุ่มน้ำกะทิหวานมัน ร้านต่อมานะคะ เป็นร้านไส้กรอกยืนรอค่ะ ของร้านนี้นะคะ จะเป็นไส้กรอกหมูข้าวนะคะ สิบสอง ลูก หนึ่งร้อย บาท และที่ร้านเนี้ยเขาจะมีไส้อั่วด้วย เป็นแบบมันน้อยนะคะ รสชาติเผ็ดกำลังดีกล่องละหนึ่งร้อยได้ประมาณหนึ่งขีดกว่าๆ ต่อมานะคะ เป็นร้านมินิแพนเค้ก by วิศวะค่ะ วันนี้แพรจัดเป็นไข่วงนะคะ ชุดละ สี่สิบ บาท หนึ่งชุดนะคะ ได้ทั้งหมด เจ็ด ชิ้น ข้างนอกนะคะ จะเป็นแป้งแพนเค้กวงๆค่ะ ข้างในจะเป็นไข่นกกระทานะคะ ที่ร้านเขาจะทำมาแบบไข่แดงยังไม่สุกมากค่ะ ข้างบนจะโรยเป็นแม็กกี้นะคะ แล้วก็จะใส่เป็นพริกไทยให้ทุกคน ถ้าใครชอบไข่วงไข่นกกระทานะคะ ลองไปจัดกันดูค่ะ แป้งนุ่มไข่นี่เยิ้มได้ใจ สุดๆ ถัดมานะคะเป็นร้านหอมหมูหมูอบโอ่งตลาดโต้รุ่งหัวหินค่ะ วันนี้แพรจัดเป็นซี่โครงหมูอบโอ่งนะคะ ขีดละเจ็ดสิบบาท ของร้านนี้นะคะ หมักมาแบบเข้มข้นมากทุกคน แล้วซี่โครงนะคะคือนุ่มฉ่ำหอมรสชาติซอสจะออกหวานๆนวลๆส่วนร้านนี้นะคะเป็นร้านกินอยู่แล้ว แพรมาจัดไอศครีมโมจิค่ะ ของร้านนี้อยู่ที่ชุดละแปดสิบเก้าบาท หนึ่งชุดได้สองลูกนะคะ โดยของร้านนี้แป้งโมจิกับไอศครีมที่เราเลือกนะคะ จะเป็นรสชาติเดียวกัน ตัวแรกแพรสั่งเป็นรสนมสด อีกตัวหนึ่งแพรสั่งเป็นมัทฉะค่ะ ซึ่งเขาก็จะเอามาใส่ถ้วยเดียวกันซอสสองลูก ข้างบนโรยเป็นผงโกโก้นะคะ ตัวแป้งโมจินะคะ เหนียวนุ่มดีนะคะ รสชาติออกหวานนิดๆ ต่อมานะคะ เป็นร้านหมูกรอบเนวดายค่ะ วันนี้แพรจัดเป็นไอศครีมหมูกรอบนะคะ แท่งละแปดสิบเก้าบาท ตัวสตรอเบอรี่นะคะ มีความหอมๆหวานๆ ข้างบนเป็นช็อกโกแลตเคลือบกับอัลมอนด์ ต่อมานะคะ เป็นร้านอินทนินใบเตยเจ๊ปุนค่ะ ของร้านนี้นะคะ มีทั้งอินทนินใบเตย อินทนินทุเรียนค่ะ ถ้าเป็นใบเตยถ้วยละหกสิบ ซึ่งของร้านนี้นะคะ จะเป็นแป้งแบบเหนียวนุ่มข้างบนจะราดเป็นกะทิกับมะพร้าวอ่อนค่ะ รสชาติคือหวานหอมมันแบบพอดี อีกถ้วยหนึ่งนะคะ แพรจัดเป็นรสทุเรียนนะคะ อันนี้อยู่ถ้วยละเจ็ดสิบบาท ซึ่งน้ำกะทิเขาจะใช้เป็นหัวกะทิเคี่ยวกับเนื้อทุเรียนสดค่ะทุกคน ซึ่งตัวแป้งนะคะก็คือนุ่มเด้ง ต่อมานะคะเป็นร้านแม่สมจิตแคบหมูนะคะ ของร้านนี้จะมีทั้งแคบหมูไร้มัน แคบหมูติดมันนะคะ หน้าร้านเขาก็จะทอดเติมของกันใหม่ๆเลยค่ะ ของร้านนี้น้ำมันไม่เป็นน้ำมันเครื่องนะคะ น้ำมันเขาออกสีเหลืองๆดีค่ะทุกคน แล้วเขาก็จะทอดแบบกรอบฟูนะคะ ส่วนตัวแพรชอบกินไร้มันของเจ้านี้มากๆเลย แต่วันนี้แพรมีโอกาสได้ดูแบบติดมันนะคะ เขาจะเอาไปกวนในน้ำมันก่อน เสร็จแล้วจะทอดซ้ำอีกหนึ่งรอบ และหน้าตาเขานะคะ ก็จะออกมาพองฟูน่ากินแบบนี้เลยค่ะ ซึ่งถ้าเป็นแบบไร้มันนะคะ ถุงกลางหนึ่งร้อยห้าสิบกรัม ถุงละหนึ่งร้อยบาท ส่วนน้ำพริกเผานะคะ มีหลายไซส์ แพรจัดเป็นกระปุกใหญ่นะคะ กระปุกละหนึ่งร้อย รสชาติหวานเผ็ดส่วนนี้นะคะ เป็นร้านปังเวอร์ วันนี้มาจัดเค้กไก่หยองซอสครีมมาโยค่ะ ชุดหนึ่งร้อยห้าสิบบาทได้ทั้งหมดหกชิ้นนะคะ เนื้อเค้กเขาจะออกนิ่มๆนะคะ ข้างนอกจะเป็นไก่หยองสาหร่ายกรอบๆ ส่วนอันนี้นะคะ เป็นร้านข้าวเม่าเงินแสน วันนี้แพรสั่งไปแบบผสมค่ะ ถุงละสามสิบห้าบาท ซึ่งตัวนี้ทำมาจากข้าวเหนียวระยะน้ำนมนะคะ เอามาคั่วทั้งเปลือก แล้วก็มาคลุกกับมะพร้าวกับน้ำตาลทราย มันจะมีความแบบนุ่มหนึบรสชาติหวานๆหอมๆ กินเพลินดีค่ะส่วนอันนี้นะคะ เป็นร้านป้าแอบขนมลา ของร้านนี้นะคะ เขาจะมีกระทะมาทำขนมลากันหน้าร้านเลยค่ะ ซึ่งวันนี้แพรจัดแบบกรอบแบบแท่งนะคะ ถุงละห้าสิบบาทได้ทั้งหมดห้าชิ้น ตอนโรยออกมานะคะ เขาก็จะเอาเหล็กนะคะ มาพันให้มันออกมาเป็นแท่งๆแบบนี้ค่ะทุกคน รสชาตินะคะ จะมีความกรอบๆหวานนิดๆไม่หวานมาก กินเพลินๆดีค่ะแล้ววันนี้แพรจัดขนมหัวครกมาด้วย ชิ้นละยี่สิบบาท ตัวนี้เป็นเม็ดมะม่วงนะคะ เคี่ยวกับน้ำตาล มีความกรอบๆหนึบๆ ต่อมานะคะ เป็นร้านประภาดาค่ะ ของเจ้านี้นะคะ จะมีทั้งกุ้งย่างเนย กุ้งย่างชีส แล้วก็หอยเชลล์ย่างนะคะ ราคานะคะ กุ้งย่างเนยตัวละยี่สิบเก้า ถ้าย่างชีสไข่กุ้งตัวละสามสิบเก้าบาาท ซึ่งวันนี้แพรจัดมาทั้งย่างเนยกับย่างชีสนะคะ อย่างละสองตัวค่ะ ขอชมจุดที่เขาคัดกุ้งหัวมันดีนะคะ แต่เนื้อกุ้งอาจจะไม่ได้สดมาก มันจะมีความนิ่มๆออกยุ่ยนิดๆค่ะ ส่วนน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บดีค่ะ ถัดมานะคะเป็นร้านทอดมันปลากายปอเป้นะคะ ของร้านนี้จะมีทั้งแบบปลากายล้วนแล้วก็แบบผสมเนื้อปลาหมึกนะคะ ชุดเล็ก หกสิบ ชุดใหญ่ หนึ่งร้อย ในคลิปเป็น หนึ่งร้อย บาทนะคะ ข้างบนเขาจะราดเป็นแตงกวาซอยแล้วก็ราดน้ำจิ้มมาให้เราค่ะ ตัวทอดมันนะคะ เนื้อนุ่มดีนะคะ รสชาติน้ำจิ้มออกหวานๆเปรี้ยวๆ ส่วนอันนี้นะคะเป็นร้านถนัดทอดค่ะ แพรไปเจอไส้กรอกเกี๊ยวมาชิ้นละสิบบาท กรอบมากทุกคน ส่วนอันนี้เป็นร้านขนมเบื้องเศรษฐีน้องอินอาร์ตนะคะ กล่องละห้าสิบ ครีมแบบบมๆจุกๆเลยค่ะ ที่ร้านเขามีให้เลือกหลายไส้นะคะ ไส้หวานที่เป็นฝอยทอง ไส้ครีมมะพร้าว แล้วก็แบบราดช็อกโกแลตโรย rainbow ค่ะ ครีมแน่นมาก แนะนำให้กินเลยนะคะ ต่อมานะคะเป็นร้านขนมถังแตกลุงต้องค่ะ ของร้านนี้นะคะ จะเป็นขนมถังแตกแบบชิ้นใหญ่ มีทั้งแบบชิ้นเล็กตัดสามส่วนนะคะ อยู่ที่ชิ้นละสี่สิบบาท สามชิ้นร้อย แต่วันนี้แพรจัดเป็นแบบไซส์ใหญ่ไม่ตัดค่ะทุกคน อยู่ที่ชิ้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ เลือกเป็นไส้ฝอยทอง ซึ่งถังแตกร้านนี้นะคะ ตัวแป้งเขาจะหมักเชื้อสองวันค่ะ แป้งมีความนุ่มหอมนะคะ กินคู่กับไส้ฝอยทองหรือไส้พวกน้ำตาลมะพร้าวก็คือเข้ากันมากๆเลยค่ะ อันนี้คือมาแบบร้อนๆเลยค่ะทุกคน ตัวแป้งนะคะก็คือนุ่มเต็มคำตัดกับความหวานฉ่ำของตัวฝอยทอง อันนี้ฉีกข้างในให้ดูนะคะ ต่อมานะคะเป็นร้านเลนาโชนะคะ เริ่มต้น หกสิบเก้า บาท แต่วันนี้แพรสั่งแบบเพิ่มไข่กุ้งนะคะ บวกอีก ยี่สิบ บาท ซึ่งรสชาติเลสามารถเลือกได้ แพรเลือกเป็นบาร์บีคิวแผ่นหยักนะคะ เขาก็จะใส่เป็นผักมะเขือเทศหอมใหญ่ แล้วก็เลือกได้ว่าจะเป็นหมูสับหรือว่าไก่สับ และข้างบนเขาก็จะราดเป็นไข่กุ้งที่แพรสั่งเพิ่ม โรยน้ำสลัดนะคะ ซอสพริก แล้วก็จะบีบมะนาวให้ค่ะ เวลากินนะคะก็คลุกนิดนึง ซึ่งแพรว่ารสบาร์บีคิวนะคะ เข้ากันดีกับเครื่องที่เขาใส่มาเลยค่ะ ส่วนร้านนี้นะคะ ชื่อว่าร้านกิวโซนหมูกระทะ วันนี้แพรสั่งเป็นไซส์ เอ็ม นะคะ ห้าสิบเก้า บาท ซึ่งของร้านนี้จะเป็นหมูกระทะ feel แบบย่างให้พร้อมทานค่ะ และของเจ้าเนี้ยเขาจะมีกากหมูกับกระเทียมเจียวโรยข้างบนด้วยนะคะทุกคน อันนี้ก็คือราคาถ้วยละ ห้าสิบเก้า บาท แล้วก็จะราดเป็นน้ำจิ้มหมูกระทะมาให้ค่ะ ซึ่งหมูนะคะนุ่มดี รสชาติน้ำจิ้มออกเผ็ดเปรี้ยวหวาน ส่วนกากหมูจะกรอบๆ จากนั้นนะคะเรามาจัดร้านน้ำกันต่อค่ะ เป็นร้านน้ำอ้อยไร่ไม่จนนะคะ แพรสั่งเป็น Slurpee วุ้นน้ำอ้อยนะคะ แก้วเล็ก สามสิบเก้า บาท ตัววุ้นจะเป็นวุ้นมะพร้าวนะคะ น้ำอ้อยหวานหอมสดชื่นมากๆค่ะทุกคนร้านต่อมานะคะ เป็นร้านทวีสินเบเกอรี่ วันนี้แพรจัดเป็นขนมปังถังนะคะ อยู่ที่ชิ้นละ สี่สิบ บาท สามชิ้น หนึ่งร้อย ถ้าใครชอบขนมปังแบบแป้งนุ่มไส้เยอะนะคะ แพรแนะนำเลยค่ะทุกคน ซึ่งข้างในนะคะ ตัวนี้เป็นไส้มะพร้าว มะพร้าวขูดแบบแน่นมาก แต่ว่าถ้าใครชอบลูกเกดนะคะ อันนี้ก็คือลูกเกดมาแบบจุกๆ ขออภัยสำหรับคนที่กลัวฝูงเห็บนะคะ เพราะว่าลูกเกดเขาแน่นจริง ต่อมานะคะ เป็นร้านโคกวุ้นค่ะ มาซื้อเพราะว่าได้แก้วนี่แหละค่ะทุกคน แก้วละเจ็ จ็ดสิบเก้า บวกหลอดเพิ่มอีก สิบ บาทนะคะ ชอบที่ร้านนี้นะคะ มีโค้กซีโร่นะคะ แล้วมาแบบวุ้นเลยค่ะทุกคน ดื่มต่ออากาศร้อนๆสดชื่นมากๆ ถัดมานะคะ เป็นร้านจานีแหนมเนืองค่ะ ของร้านนี้มีแหนมเนืองรัวพร้อมทานนะคะ กล่องละ หกสิบ บาทได้ เจ็ด ชิ้น ผักข้างในนะคะ ก็จะมีผักกาดหอม ผักแพรว ผักชีฝรั่ง แล้วเขาก็จะใส่เป็นกล้วย มะม่วง แล้วก็แตงกวาสไลด์นะคะ แล้วก็ใส่หมูย่างก่อนห่อ เขาจะห่อมาชิ้นพอคำแบบนี้นะคะ มี เจ็ด ชิ้นค่ะ แป้งนุ่มดีนะคะ รสชาติน้ำจิ้มจะมีความข้นออกหวานเค็มเปรี้ยวนะคะทุกคน ต่อมานะคะ เป็นร้านโต้เฮงเต้าหู้ทอดเนื้อคัสตาร์ดค่ะ วันนี้แพรจัดเป็นแบบทอดราดน้ำจิ้มธรรมดานะคะ ชุดละ หกสิบ บาท ของเจ้าเนี่ยเขาจะเป็นเต้าหู้ทำเองนะคะ เขาก็จะเอาเต้าหู้มาหั่นชิ้นแล้วทอดแบบนี้เลยค่ะทุกคน น้ำจิ้มเขานะคะจะผสมให้ใหม่ถ้วยต่อถ้วยนะคะ รสชาติน้ำจิ้มอร่อยดีนะ มีความแบบเปรี้ยวหวานเผ็ดกำลังดีเลยค่ะ ส่วนเต้าหู้นะคะ กรอบนอกข้างในเป็นเนื้อคัสตาร์ด รสชาติไม่มีกลิ่นถั่วแรงเกินไป และข้างๆกันนะคะ เป็นร้านลูกชิ้นปลาสดระเบิดนะคะ ของเจ้าเนี่ยเขาจะเอาลูกชิ้นนะคะ มาชุบแป้งทอด ซึ่งเขาจะไม่ได้ใช้เป็นลูกชิ้นปลาระเบิดนะคะ แต่จะเป็นลูกชิ้นปลาสีขาวค่ะ ชุบแป้งทอดทั้งหมดสองรอบนะคะ ตอนทอดนะคะ ลูกชิ้นมันก็จะมีความแบบปีแตกนะคะ แล้วก็จะเอามาชุบแป้งก่อนทอดซ้ำอีกรอบหนึ่งจนกรอบค่ะ ซึ่งถ้าใครชอบลูกชิ้นปลาที่มีความกรอบเบากรวงนะคะ ร้านนี้คือตอบโจทย์มากๆค่ะ พอทอดออกมาแล้วนะคะ สีสันน่ากินสุดๆเลยค่ะทุกคน ราคานะคะอยู่ที่ชุดละ หกสิบ บาท ข้างบนจะราดเป็นน้ำจิ้มมะขามพริกขั่วค่ะทุกคน กรอบฟูกินเพลิน ชอบลูกชิ้นปลาแบบนี้มากๆเลยค่ะ ต่อมานะคะ เป็นร้านราชาคากิค่ะ วันนี้แพรจัดเป็นขาหมูไซส์หนึ่งร้อยบาทมาได้ยกขานะคะ ส่วนคากิสามขาหนึ่งร้อยบาท แต่จริงๆขาหมูเขาจะมีหลายขนาดนะคะ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็จะมีน้ำจิ้มซีฟู้ดมาให้กิน ตัวหนังนะคะ เปื่อยนิ่มเด้งคอลลาเจนแบบเนียนๆเนื้อไม่แข็งค่ะทุกคน กินคู่กับน้ำจิ้มตัดเลี่ยนได้ดี ใครชอบกินลองไปเดินเที่ยวกันดูนะคะ แพรเดินไป สิบ ชั่วโมงเต็มค่ะ